นี่คือแมวที่ขี้เกียจที่สุดในโลกนะฮะ สวัสดีฮะก็กับผมอีกแล้วนะฮะ ห่างหายกันไปนานวันนี้มากับแมวตัวหนึ่ง มันคือแมวใช่ไหม อืมอ้อนเอา อ้อนใหญ่เลยอะดูสิ ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีนะท่านผู้ชมนะ อืม น่ารัก น่าเอ็นดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูมันขดอะอย่างกิ้งกือเลย นี่คือแมว จะเรียกมันว่านุ่มฟูกันละกันนะ ดูมัน กิ้ง เอาคัน คัน เออ แมวคัน ไม่รู้อะไรให้มันเล่นดีนะ จะให้ไม้ไปคาบก็คงไม่ใช่ถูกต้องไหม นี่ แมว อืม เก้ง เอากิ้ง กิ้งเข้าไป เย็นสบายเลยไหม เย็นเลยไหมฮะ เย็นเลย ไม่มีเสียงด้วย เอส อาร์ แมว โอ้ my god มันคึกคึกคึกอ่ะ อ่ะ ชนอีกแล้วอ่ะ ทำไมจะมานอนชนอ่ะฮะ มันนอนชนทำไมอ่ะ อืม เนี่ยดูมันมานอนชน อืมน้องน่ารักดีนะท่านผู้ชมนะ วันแมวแมว อ่าวันแมวแมววันแมวแมว วันแมวแมวอ่านี่กิ่งไม้นะท่านผู้ชมนะกิ่งไม้นี่วันแมวแมว มันจะนอนอย่างเดียวเลยอะดูดิ ขี้เกียจเป็นแมวที่ขี้เกียจ ไอ้แมวขี้เกียจ โอ้ยขนเต็มมือไปหมดเลย โอ้ยขน ขนร่วงอะนะ ขนร่วงอ่ะไอ้หนูขนร่วงขนร่วง อืม โอเคไปละไว้เจอกัน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวมาถ่ายดีกว่าวันแมวๆ ไปละ บายจ้า บ๊ายบาย